ไม่เห็นคนแบบว่าพิมพ์อันนึงมาว่าแบบว่า จากคนที่ไม่ตาม สี่สิบแปด เลย แล้วมาเป็นแบบว่ากัปตันวง สี่สิบแปด เออ ก็จริง จากคนที่ไม่ตามไม่มี information เกี่ยวกับ สี่สิบแปด เลย กลายเป็นคนที่รัก สี่สิบแปด มากๆ แล้วหนูอ่ะก็มีแบบความเชื่อมาโดยตลอดว่าแบบคนที่จะชอบ สี่สิบแปด อ่ะ มันก็ต้องเป็นคนชอบญี่ปุ่นประมาณนึงอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือหนูรู้สึกว่าพอหนูแบบมาหลงรักในความเป็น สี่สิบแปด อ่ะ เราก็มีความเชื่อมาโดยตลอดว่าจริง ๆ ใครๆก็หลงรักในความเป็น สี่สิบแปด ได้หมดเลยอะมันไม่มีสูตรสำเร็จว่าแบบว่าคุณต้องแบบว่าอ่านการ์ตูนคุณต้องอ่านอนิเมะแล้วคุณถึงจะมาตามอะไรอย่างนี้ได้ หรือจะมาอินกับสิ่งนี้ได้อะไรเงี้ยสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าไม่เลยอะลองมาอยู่กับมันบ่อยๆดิ เดี๋ยวก็รักมันเองอะหนูอะก็แบบว่าเป็นหนึ่งคนที่ไม่เคยรู้จัก สี่สิบแปด ไม่เคยแบบอินมาก่อนอะแล้วพอเข้ามาแล้วเราก็แบบว่าอยู่กับสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ จนเราแบบอินแล้วเราก็รักแล้วเราก็แบบรู้สึกผูกพันกับสิ่งนี้มากๆจริงๆอะไรเงี้ย